three sixty-five Day Personal Bloom Diary Handbook การเติบโตของเราไม่เคยเกิดขึ้นจากก้าวกระโดดครั้งใหญ่เพียงครั้งเดียว แต่เกิดจากก้าวเล็กๆ ที่เรายินยอมจะเดินในทุกวัน หนังสือเล่มนี้ three sixty-five Day Personal Bloom Diary Handbook ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นเพื่อนร่วมทางของคุณตลอดหนึ่งปีเต็ม เป็นสมุดบันทึกที่ฉัน YukiRin ตั้งใจออกแบบให้ทำหน้าที่เหมือนกระจกสะท้อนตัวตน และเป็นแผนที่ที่ค่อยๆนำพาคุณกลับไปพบกับตัวเองในแบบที่งดงามที่สุด หัวใจสำคัญของหนังสือเล่มนี้คือ ความเชื่อที่ว่า ความพยายามเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำอย่างสม่ำเสมอ คือพลังที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง เพียงคุณให้เวลาไม่กี่นาทีต่อวันเพื่อบันทึกและไตร่ตรองตัวเอง แล้วหยุดพักเพื่อทบทวนทีละสัปดาห์อย่างเป็นระบบ คุณจะเริ่มเห็นทิศทางใหม่ เห็นความชัดเจนภายใน และสัมผัสการเปลี่ยนแปลงที่ค่อยๆ ผลิบานขึ้นในทุกวัน หนังสือประกอบด้วย ห้าสิบสอง หัวข้อการเติบโตประจำสัปดาห์ ที่พาคุณสำรวจหลากหลายมิติของชีวิต ตั้งแต่การสร้างความสงบภายใน การค้นหาความหมายในงาน ไปจนถึงวิธีรับมือกับอุปสรรคและความท้าทายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ทุกหน้า ทุกหัวข้อ ถูกออกแบบมาเพื่อค่อยๆ พาคุณกลับมาสู่แก่นของตัวเอง เพื่อให้คุณสร้างชีวิตที่สมดุล มีความหมาย และสอดคล้องกับหัวใจของคุณจริง ๆ สุดท้าย หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่แค่สมุดบันทึก แต่เป็นเพื่อนร่วมทาง สามร้อยหกสิบห้า วัน ที่จะอยู่กับคุณในทุกช่วงอารมณ์ ทุกจังหวะการเติบโต และทุกก้าวเล็กๆ ที่พาคุณไปสู่ตัวตนที่งดงามกว่าเดิม ขอให้เส้นทางตลอดหนึ่งปีนี้ พาคุณไปพบกับความอ่อนโยน ความเข้มแข็ง และความเปล่งประกายที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณเสมอ จากใจของฉัน YukiRin